อ่ะงั้นไป ใบงานที่สี่เนาะ เรื่องกลุ่มดาวบนท้องฟ้า ก็ดวงดาวในท้องฟ้าเขาบอกว่าในอวกาศมีวัตถุบนท้องฟ้าเนาะ ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วมองไม่เห็นคือไอ้คำว่ามองไม่เห็นด้วยด้วยตาเปล่าเนี่ยต้องใช้กล้องโทรทัศน์นะครับ กล้องโทรทัศน์เป็นทัศนูปกรณ์ประเภทหนึ่ง เกิดจากการเอาเลนส์นูนอย่างน้อยสองตัวเข้ามาต่อกัน หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นเลนส์นูนกับกระจกโค้งเว้านะฮะ ก็คือไอ้เลนส์ที่ทำให้เกิดการขยายนะอืม โอเคเขาบอกว่ามีกลุ่มดาวทั้งหมดอยู่แปดสิบแปดกลุ่มดาวเลยเหรอโอ้ กลุ่มดาวคืออะไรอืม ทีนี้ ผิด <laughs> ดูใหม่ดูที่ตัวเองเขียนกลุ่มดาวคืออะไร ดาวฤกษ์ฮะอืม เออ ดาวฤกษ์ที่มารวมกันบนท้องฟ้านะครับคือ น้องต้องเข้าใจว่าดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์มันต่างกันตรงที่ว่าดาวเคราะห์เนี่ยที่เราจะเห็นน่ะ มันจะอยู่เฉพาะในระบบสุริยะจักรวาลของเราถูกปะ อ่ามีอยู่ไม่กี่ดวงนะฮะแล้วก็ในไม่กี่ดวงนั้นอ่ะมันมีอยู่แค่ไม่กี่ดวงเองที่เรามองเห็นด้วยด้วยตาเปล่านะครับ ไอ้ดวงหลังๆเนี่ยถ้าเราอยากจะมองเราก็ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ ทีนี้ไอ้ดาวดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราอ่ะมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นมันอยู่ที่นี่ ใน เวลาสองชั่วโมงถัดไปมันจะไปอยู่ที่อื่น แต่คำว่ากลุ่มดาวที่นักดาราศาสตร์เขาดูมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย มันเป็นดาวที่ที่มันไม่เคลื่อนที่ครับ คล้ายๆกับว่ามันฟิกอยู่กับที่เออ คือโอเคมันอาจจะเคลื่อนที่แหละแต่ว่ามันเคลื่อนที่แบบไกลมากแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน ก็เลยสรุปได้ว่ามันไม่เคลื่อนที่แต่ว่าโลกเนี่ยเคลื่อนที่ เราก็เลยเห็นว่ามันเป็นกลุ่มเป็นรูปร่างต่างๆไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่ากลุ่มดาวโอเคไหม มีรูปคนรูปสัตว์เลือกรูปเครื่องใช้กลุ่มดาวจระเข้กลุ่มดาวนายพรานกลุ่มดาวคันไถอะไรพวกเนี้ยนะเป็นพวกกลุ่มดาว ดาวคืออะไรวะอ่านไม่ออก <laughs> อาจจะเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ก็ได้อ่ะโอเค ดาวก็เป็นดาวฤกษ์ได้ดาวเคราะห์ได้อ่ะทีนี้เรามาดูสีแล้วก็อุณหภูมิของดาวฤกษ์นะครับ เอ่อไอ้เจ้าดาวฤกษ์เนี่ย คือมันมีแสงในตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องสะท้อนแสงจากคนอื่นปล่อยแสงได้ แต่ว่าไอ้แสงของของมันที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีสีแตกต่างกันไปนะ ซึ่งสีที่เราเห็นเนี่ยมันบ่งบอกถึงอุณหภูมิของดาวฤกษ์นะครับเป็นตามตารางนี้ <coughs> จริงๆแล้วตารางเนี้ยน้องครับ คล้ายๆกับสีรุ้งนะครับ น้องดูดิ เห็นป่ะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง คล้ายๆกับสีรุ้งเห็นไหม ข้างล่างเป็นสีแดง ข้างบนเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมฮะ ขาวน้ำเงินขาวเหลืองขาวเหลืองส้ม แล้วก็ส้มแดง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้สีรุ้ง หรือว่าสีของดาวฤกษ์พวกนี้ มันคือเป็นการบ่งบอกถึงระดับพลังงานครับ เฮ้ย แต่เราต้องบอกก่อนนะว่า เขาไม่รู้หรอก ว่ามันอุณหภูมิ สามพันสองร้อย เคลวินน่ะ ไม่รู้ อันนี้คือ พิสูจน์ด้วยเครื่องมือ แล้วก็คำนวณเอานะครับ ไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดที่ดาวนั้น เพราะว่าแม้แต่ดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุดคือดวงอาทิตย์เนี่ย เรายัง เข้าไปใกล้มันไม่ได้เลย นะ อันนี้คือดูตามเขาเรียกว่าสเปกตรัมนะ อ่ะ เห็นข้างบนเขาเขียนพอดีเลย สเปกตรัมนะครับ ดูสเปกตรัมหรือว่าดูรังสีที่มันแผ่ออกมา แล้วก็คำนวณเอา ว่ามันน่าจะอุณหภูมิเท่านี้เคลวินนะ เห็นป่ะ โหห่างกันเป็นหมื่นเคลวินนะฮะ ก็จะมีชื่อดาวต่างๆ คิดว่าพวกนี้ไม่ออกมันจะออกเหรอ <laughs> อ่ะ ถ้าจะออกก็ออกอันเนี้ย ดวงอาทิตย์ฮะ ดวงอาทิตย์สีอะไร เออ สีเหลืองอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ฮะ
เอ่อ อืม
อ่า หกพัน ถึง สี่พัน เคลวิน นะครับ น้องเข้าใจว่าเคลวินไหม อ่า เคลวินก็เป็นหน่วยเนาะ เอ่อ เคลวินก็เป็นหน่วยที่ อะไรอ่ะ ต้องบวกอีก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ป่ะ จากเซลเซียสอ่ะ นะครับ ก็จะเป็นเคลวิน นะ อ่ะ ไปต่อ คือไอ้สีของดาวฤกษ์เนี่ย นอกจากที่จะบอกอุณหภูมิของดาวฤกษ์แล้วเนี่ย ยังบอกอายุของดาวฤกษ์ได้ด้วย คือเราต้องบอกว่าดาว ดาวฤกษ์มันคือดาวที่มันเกิดการเผาไหม้ของตัวเอง นะครับ ดังนั้นการที่อุณหภูมิที่ผิวมันสูงเนี่ย หรือว่ามันมีสีน้ำเงินคือสีด้านบนน่ะนะ คล้ายๆสีรุ้งเนี่ย ไอ้สีม่วงๆสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่อายุน้อย อ่า ถ้า ถ้าหน้านี้อยากจะขีดให้น้องขีดตรงนี้เลย ข้างล่าง ดาวฤกษ์อายุน้อยจะเป็นอุณหภูมิสูง สีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่อายุมากเนี่ย หรือว่าใกล้จะ ล่มสลายละ ใกล้จะหมดแสงละ มันจะเป็นสีส้มแดง หรือว่าสีแดง เราเรียกว่าดาวฤกษ์อายุมาก หรือว่าดาวยักษ์แดงนะครับ พื้นผิวจะมีอุณหภูมิต่ำ แต่คำว่าต่ำของอันนี้ก็ ก็สูงมาก <laughs> สามพันสองร้อย นะฮะ เคลวิน ส่วนดวงอาทิตย์ของเราอ่ะ มีสีเหลือง ก็คือเกือบจะถึงช่วงชีวิตท้ายๆของดาวฤกษ์แล้วนะครับ คือมาเกินครึ่งชีวิตละดวงอาทิตย์เรานะ โอเค ไปต่อ <coughs> เดี๋ยว ในหน้านี้บอกว่า กลุ่มดาวจากราศีเป็นไง ก็คือไอ้พวกดาวฤกษ์นะที่เป็นกลุ่มๆแล้วก็ นักดาราศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ เรียบเรียงใช่ไหมว่าไอ้กลุ่มนี้ชื่อนี้นะก็สรุปออกมาเป็นจากราศี นะครับมีทั้งหมดสิบสองกลุ่มดาว จริงๆ สมัยพี่เนี่ยมันจะมีการ์ตูนชื่อว่าเซนเซย่าสมัยน้องมีไหม ยังทันอยู่ใช่ไหมทันได้ไงวะโอ้เก่ามากเลยนะ <laughs> เอามารีเมคเนาะเออ ก็เซนเซย่าเนี่ยมันจะมีเซนเซนตามกลุ่มดาวนั่นแหละคือ ดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะได้ชื่อกลุ่มดาวบ้างเล็กน้อยนะฮะ อ่ามีทั้งหมดสิบสองกลุ่ม นะฮะถ้าถ้าถ้าไปดูในภาคแรกที่มันบุกอะไรวะ Sanctuary ป่ะที่เป็นแบบปราสาทกิกๆอ่ะนะฮะเราก็จะมีคนเฝ้าปราสาทสิบสองคนนั่นแหละตัวแทนสิบสองกลุ่มดาวนะครับ อ่าทีนี้กลุ่มดาวฤกษ์สิบสองกลุ่มเนี่ย ที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านในรอบปีเนื่องจากโลกเนี่ยเราโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ เอ่อจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะรอบละหนึ่งปีหรือว่าสิบสองเดือนนะครับ คือโลกโคจรรอบรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาสิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีแต่เอาจริงๆแล้วนะโลกไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์ในเวลา หนึ่งปีเป๊ะๆฮะ <coughs> โลกโคจรอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบห้ากับอีกเซนหนึ่งส่วนสี่วันครับอืม สามร้อยหกสิบห้ากับอีกเซนหนึ่งส่วนสี่วัน นั่นก็คือทำให้เรามีปฏิทินที่ที่เรียกว่าสุริยคติ น้องเคยเรียนแล้วใช่ไหมไอ้ปฏิทิน มันจะมีทุกๆสี่ปีจะมีวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ นะครับ เพราะว่าโลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ได้สามร้อยหกสิบห้าวันเป๊ะๆนะฮะ อ่ามันก็ต้องมีการชดเชยนะ ทีนี้ถ้าถ้าเราอยู่ในซีกโลกที่เป็นเขตอบอุ่นน่ะน้องรู้จักคำว่าเขตอบอุ่นไหม อืมโลกเราเป็นผลส้มถูกปะ นี่ เราก็มีเส้นศูนย์สูตรอยู่ตรงกลางใช่ไหม อืม แล้วก็ ประเทศไทยเราอยู่อยู่ข้างบนเส้นศูนย์สูตรอะไรอย่างนี้ แล้วจริงๆมันเหนือประเทศไทยมันจะมีเขต อบอุ่นเขตหนาวเขตขั้วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าน้องอยู่ในเขตอบอุ่นขึ้นไปอ่ะไม่ว่าจะซีกโลกบนหรือว่าซีกโลกล่างเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ป่องของโลกอะครับเป็นส่วนที่แบน เวลาในบางฤดูกาลมันจะมีกลางวันหายไปด้วย นะ แล้วยิ่งถ้าเกิดน้องอยู่ตรงขั้วโลกเนี่ย บางทีน้องจะเจอกลางคืนติดติดกันยาวๆเราก็จะเจอกลางวันยาวๆติดติดกัน มหัศจรรย์มากนะครับ แต่ว่าประเทศเราอ่ะมันอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรคืออยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเราก็เลยจะไม่ค่อยเห็น ช่วงเวลาที่มันห่างกันเยอะๆนะ คือมันจะเกิดตามฤดูกาลนะ เราเห็นนิดหน่อยเช่นช่วงหน้าหน้าร้อน เราก็เห็นว่าพระอาทิตย์มาเร็ว แล้วก็ตกช้านึกออกป่ะสังเกตไหม อ่าหน้าหนาวมันก็จะ เอ่อพระอาทิตย์ขึ้นช้าแล้วก็ตกเร็วนะฮะคือกลางวันสั้น นะครับ เอ่อแต่ถ้าเกิดอยู่ในเขตอบอุ่นขึ้นไปอ่ะ นะฮะมันจะยิ่งกว่านี้อีกนะฮะแล้วถ้าเกิดอยู่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เนี่ยบางที พระอาทิตย์มาทั้งวันเลยอะไรเงี้ยนะ อันนี้ถ้าถ้าถ้าอยากรู้ก็ต้องต้องลองไปเที่ยวดูนะครับ อ่าถึงไหนละ อ่าจากราศีเนาะจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกอ่าเพราะว่าโลกเนี่ยเราหมุนรอบดวงอาทิตย์จาก ตะวันตกไปตะวันออกนะฮะ อ่า โอเคเราเรียกเส้นทางนี้ว่าสุริยวิถี ecliptic นะ ecliptic ประโยชน์ก็คือบอกทิศแล้วก็บอกฤดูกาล นะครับแล้วก็ อะไรวะอ่านไม่ออก และ และ ฮะดาวเคราะห์ อ๋อหาดาวเคราะห์โอเค คือ โอเครู้ไหมว่าทำไมไอ้กลุ่มดาวจักรราศีถึงบอกทิศได้ครับ อืม เพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่กันเป็นก้อนๆไง มันไม่ขยับนะ ดังนั้นดาวบางดวงหางมันอ่ะจะชี้ไปที่ดาวเหนือ ก็คือบอกทิศเหนือ นึกนึกออกไหม เนี่ยประโยชน์มันบอกทิศ เอ่อรู้ไหมว่าทำไมมันถึงบอกฤดูกาลได้ครับ อืม
เออ ไม่
มันมันก็คล้ายกับการบอกทิศนะครับแล้วก็อย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าโลกมันไม่กลมใช่ไหม เออในในบางจุดของโลกเนี่ยบางฤดูกาลเนี่ยไอ้ดาวพวกจักรราศีพวกเนี้ย มันจะเห็น บางฤดูกาลมันจะไม่เห็นครับอืม นะ คือต้องมีแผนที่ดาว นะฮะแผนที่ดาวเดี๋ยวนี้มันมีแอปแอปพลิเคชันในใน iPhone อย่างเงี้ยน้องไป search พวก Skywalk อะไรเงี้ยนะครับแผนที่ดาว แล้วแล้วน้องน้องจะเห็นเลยว่าดาวมันมีรอบโลกเลยเพียงแต่ว่าเราอ่ะ เห็นเฉพาะบางอย่างในบางฤดูกาล เพราะนั้นการที่เราเห็นบางอย่างเราจึงบอกฤดูกาลได้ครับ แล้วก็หาดาวเคราะห์ได้นะเนื่องเนื่องจากไอ้ดาวพวกจากราศีหรือว่าดาวฤกษ์กลุ่มกลุ่มพวกเนี้ย มันอยู่ในที่ทางของมันนะครับมันอยู่ในที่ทางของมันดังนั้นการที่หางมันชี้ไปทางทิศเหนือหรือชี้ไปนู่นนี่นั่นอ่ะมันคล้ายๆกับว่าเป็นพิกัด ที่อยู่บนท้องฟ้าเรา นะจริงๆมันมีการวัดมุมบนท้องฟ้าเป็นเซนิตเป็นอะไรพวกนี้น้องเรียนยัง นะฮะมันก็สามารถบอกทิศทางของดาวเคราะห์ได้ อะไรประมาณนั้นเอาไว้คำนวณได้อะพูดง่ายๆนะฮะ นี่คือ ตัวอย่างเนาะมีสิบสองจากราศี เราเห็นไม่ครบนะครับเราเห็นไม่ครบขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกแล้วก็ เอ่อเวลาไหนฤดูไหนนะครับ เอาล่ะ กลุ่มดาวจระเข้หรือว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่ไอ้ดาวเนี้ยสำคัญที่สุดนะน้องฮะ น้องดูดาวอะไรไม่เป็นก็ได้นะแต่น้องต้องดูไอ้ดาวนี้ให้รู้เรื่องครับ อ่ามันมีอยู่สองชื่อคือจระเข้ก็ได้ หรือว่าชื่อหมีใหญ่ก็ได้นะฮะ อ่ากลุ่มดาวประจำอยู่บนท้องฟ้าทางทิศเหนือ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อยเจ็ดดวง นะครับ คือดาวสี่ดวงแรกเนี่ยเป็นลำตัวจระเข้และอีกสามดวงเป็นหางเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนกระบวยตักน้ำนะเห็นไหม นะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ชาวจีนเห็นกลุ่มดาวนี้เป็นรูปกระบวยตักน้ำนะครับชาวกรีกเห็นเป็นหมีใหญ่นะ อ่า ใครไม่รู้เห็นเป็นจระเข้ฝรั่งหรือเปล่านะครับ ประโยชน์ของมันคือการบอกทิศเหนือ ทิศเหนืออยู่ตรงไหนน้องรู้ไหม ถ้าดูจากดาวไอ้กลุ่มดาวเนี้ย รู้ไหม
อ่า ข้างหลัง
เออหางชี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวดู อ่าดันไม่บอกเลย <laughs> ก็คือดูตรงหางอ่ะหางทิศหางชี้จะเป็นเป็นดาวเหนือนะครับ คือหางมันจะชี้ไปฟึบแล้วก็จะไปเจอดาวที่สว่างที่สุด ในในโซนนั้นอ่ะไอ้ดาวนั่นแหละเรียกว่าดาวเหนือ เอ่อสามก็คือกลุ่มดาวค้างคาว อ่าเป็นรูป W เห็นไหมเป็นรูป W เหมือนค้างคาวนะฮะค้างคาว ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ห้าดวงเรียงกัน อ่าใน ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นรูปตัว M ก็ได้ แล้วก็เวลาตกจะเป็นรูป W นะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คนไทยชอบเรียกว่าดาวค้างคาวชาวกรีกเรียกว่ากลุ่มดาวอ่านไม่ออก
ที่โอเค
แคซิโอเปียโอเคขอบคุณฮะ ประโยชน์ก็คือหาตำแหน่งของดาวเหนือเหมือนกันนะครับ กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวนายพรานก็ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เจ็ดดวง จริงๆแล้วอ่ะการที่จะดูไอ้พวกนี้ให้เป็นรูปร่างอ่ะไม่ได้ง่ายนะฮะยากเหมือนกันเพราะว่า พอน้องมองขึ้นไปน้องจะหาอะไรไม่เจอเลย นะครับน้องจะหาอะไรไม่เจอเลย สิ่งที่เจอง่ายก็คือไอ้รูปรูปกระบวย แล้วก็สิ่งที่น่าจะเจอถัดมาก็คือรูป รูปตัว M หรือว่าตัว W นะครับซึ่งสองอันนี้มันจะชี้ไปทางดาวเหนือ นะนะเออดาวเหนือคือดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดบนบนฟ้านะครับ โอเค เราเรียกนี้ว่าดาวไถอ่าชาวกรีก จินตนาการว่าเจ็ดดวงนี้เป็นนายพราน นะครับประโยชน์ก็ใช้หาทิศตะวันออกและทิศตะวันตก เนื่องจากดาวไถขึ้นอยู่ตรงทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตก คือคนสมัยก่อนน่ะเขาใช้การดูดาวนะครับเพื่อที่บอกพิกัดบนโลกว่าณตอนนี้ตัวเราเองอยู่ที่ไหน นะณตอนนี้ตัวเราเองอยู่ที่ไหนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มี จี พี เอส น้องนึกออกใช่ไหม น้องรู้ไหมว่า จี พี เอส คืออะไรจริงๆแล้วอะ รู้ไหมไอ้ที่เราใช้กันทุกวันนี้ Google Map Google Map เนี่ย มันจริงๆแล้วมันคืออะไรเรารู้ไหม ใช่ มันคือดาวเทียมมันคือเทคโนโลยีอวกาศนะมันคือดาวเทียม เอ่อเรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะดาวเทียมถูกยิงขึ้นไปเนาะขึ้นไปบนบนฟ้าเนี่ยแล้วตัวดาวเทียมเองเองอ่ะ มันรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนครับมันมีพิกัดแกน x แกน y แกน z นะฮะมันคำนวณได้ว่ามันอยู่ที่ไหน ดังนั้นพอมันรู้ว่าตัวมันเองอยู่ที่ไหนใช่ไหม มันส่งสัญญาณลงมาที่พื้นผิวโลกอ่ะ แล้วเมื่อเมื่ออุปกรณ์บนโลกเนี่ยเอ่อจับสัญญาณดาวเทียมได้นะครับ ก็เลยคำนวณย้อนกลับไปได้ว่าณตอนนี้ตัวอุปกรณ์บนโลกเนี่ยอยู่ที่ไหนบนโลกครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการเนี้ย มันคือประยุกต์มาจากหลักการของไอ้พวกกลุ่มดาวนั่นแหละเพราะว่ากลุ่มดาวมันฟิกอยู่กับที่บนท้องฟ้าพอจะนึกออกปะ ดังนั้นถ้าเราหากลุ่มดาวเจอเราจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกครับเออ <laughs> เจ๋งนะ นี่คนโบราณไม่มีดาวเทียมไม่มี จี พี เอส เขาดูดาวแล้วเขาก็ล่องเรือ นะ แล้วก็เข้าหาฝั่งได้นะครับทำแผนที่แผนที่คือสมัยก่อน ไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้แต่ก็มีความพยายามก็ก็เก่งมากนะครับ เอาล่ะเราก็มาแผ่นที่ห้าเฮ้ยมันกระโดดมาเลยว่ะใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเราดูตามที่น้องส่งมาเนาะ